นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ผู้แต่งซูเลอหรือ SULAchannel ได้ทำการแต่งขึ้นเองอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างต้องขออภัยเพราะใช้โปรแกรมแกะเสียงเป็นอักษรจึงอาจจะมีข้อความที่ผิดเพี้ยนไปบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ บทที่ เก้า การรับภารกิจที่เกี่ยวกับผจญภัย หลังจากทั้งสี่คนที่ได้เดินทางกลับมายังเรนูจะศักดิ์หรือจะเรียกร้อยตรีศักดิ์แต่มันก็ยังขาดปากอยู่เพราะงั้นขอเรียกจะสั่งเหมือนเดิมแล้วกันลุงโบและโด่งทั้งสามคนที่ได้ฝึก skill ประจำอาชีพของตัวเองจนคล่องแล้วว่าหลังจากผ่านมาสองวันวันนี้จึงได้ตกลงกันว่าจะไปรับภารกิจที่กิลนักผจญภัยเพื่อออกไปทำภารกิจนอกเมืองเพื่อที่จะได้เป็นการฝึกไปในตัวก่อนที่จะไปจึงได้พาทั้งสามคนไปซื้ออุปกรณ์ใหม่เปลี่ยนให้ตรงกระแสอาชีพตัวเองเพื่อที่จะได้รีดเร้นประสิทธิภาพออกมาและเต็มที่เพราะการที่จะใส่ชุดทหารไปต่อสู้ตลอดเอ เวลามันก็ไม่ค่อย work ดังนั้นเคนและลีอาจึงได้พาทั้งสามคนไปยังร้านขายอุปกรณ์ที่รู้จักกันเพื่อซื้ออุปกรณ์ใหม่เปลี่ยนให้ตรงกับอาชีพของแต่ละคนและหลังจากซื้ออุปกรณ์เสร็จแล้วก็ได้พากันมาเจอกับคนอื่นๆที่น่ากินนักผจญภัยตามที่นัดกันไว้โดยที่นาเดียเป็นคนเข้าไปเลือกภารกิจจะรับในวันนี้และภารกิจที่ไปรับมาก็คืออาการล่าหมูป่าหลังเหล็กหนึ่งตัวเพื่อนำมาส่งที่กิลนักผจญภัยพอทุกคนได้เห็นคำขอนั้นก็ได้พูดขึ้นว่านี่มันไม่ใช่งานที่เราทำประจำอยู่แล้วหรอเหมือนกันที่ไปหาอาหารเข้าบ้านนะพอได้ยินแบบนั้น นาเดียก็ได้พูดว่าเราต้องปรับตัวให้กับคนใหม่ที่เข้ามาร่วมสิอย่ารีบทำอะไรเกินตัวแต่จะเจ็บตัวกันอีกพอได้ยินอย่างนั้นทุกคนก็ได้พยักหน้าและได้เดินลงไปทางประตูทิศใต้และออกไปยังป่าที่เคยเจอหมูป่าเป็นประจำแล้วใช้เวลาในการค้นหาในรอบนี้ค่อนข้างนานเพราะโดยปกติจะโดนพวกที่อยู่ใกล้ๆเมืองก็จะโดนพวกนายผจญภัยออกมาล่าอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นจึงต้องเข้าไปลึกกว่าเดิมในรูปแบบการต่อสู้ของวันนี้ได้จัดให้บาโต้เป็นแนวหน้าเหมือนเดิมและที่เสริมขึ้นมาก็คือโด่งมาช่วยโจมตีขนานไปพร้อมกับนาเดียและให้ จะสักไปเยือนประกบหลังคู่กับเคนเพื่อป้องกันด้านหลังในรอบนี้ก็มีลุงโบเป็นทัพกลางยืนคู่กับลีอาเป็นสองนักเวทที่จะช่วยโจมตีจากแนวหลังอีกทีหนึ่งส่วนน้าหมีและเลเล่ถูกจัดให้อยู่กลางกลุ่มมอและมีนักเวททั้งสองคนประกบด้านข้างพอมองดูแล้วเหมือนลูกโอยังไงก็ไม่รู้ฮ่าฮ่าแล้วพอการจัดรูปแบบการต่อสู้เสร็จก็ได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาหมูป่าต่อแต่หายังไงยังไงก็ไม่เจอไม่รู้หมูป่ามันหายไปไหนหมดจนสุดท้ายเดินมาได้สามชั่วโมงก็ได้ไปเจอเข้ากับลำธารพอถึงตรงนั้นนาเดียก็เลยพูดขึ้นมาว่าเรามาพักกะ นอตรงนี้ก่อนดีกว่าจะได้ล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นด้วยและทุกคนก็ได้เดินสำรวจข้างริมลำธารเพื่อที่จะตั้งแคมป์พักชั่วคราวในขณะที่ทุกวันกำลังพับนาเดียและโด่งได้ทำการออกลาดตระเวนรอบๆเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าไม่มี monster หลบอยู่แถวนี้หลังจากที่เช็คให้แน่ใจแล้วว่าไม่มีทั้งสองคนก็ได้กลับมาแล้วที่ตั้งแคมป์ก็ได้เริ่มก่อไฟเพื่อทำอาหารอย่างง่ายเพื่อจะกินเติมพลังหลังจากที่ทุกคนได้กินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็ได้ปรึกษากันว่าจะเดินหน้าต่อหรือจะถอยถึงได้ข้อสรุปว่าเราจะพากันเดินเฉียงเฉียงกลับไปทางเมืองท่าไอ มาเจอพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่พอเป็นอย่างนั้นทุกคนก็เลยตอบเป็นคะแนนเอกฉันท์ว่าต้องทำตามอย่างนั้นแล้วพอเดินมาได้ครึ่งทางสิ่งที่ ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนาเดียได้จับสัมผัสถึง monster หลายตัวที่อยู่ด้านหน้าและด้านข้างเพราะเป็นอย่างนั้นโด่งจึงได้ออกไปสำรวจและ skill ซ่อนเร้นจึงได้พบว่า monster ที่ดักซุ่มอยู่นั้นก็คือกอบลินซึ่งมีทั้งหมดห้าตัวโดยกอบลินสามตัวนั้นได้อยู่ด้านหน้าและดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ ส่วนอีกสองตัวได้ดักซุ่มอยู่บนต้นไม้อยู่คนละฝั่งพอรู้อย่างนั้นทั้งทีมก็ได้ตั้งรับโดยที่ให้แนวหน้าทะลวงไปด้านหน้าและเปลี่ยนจากแนวหลังที่จะสักและเคนยืนอยู่ให้มาอยู่ด้านข้างเพื่อป้องกันก็อบลินที่จะโจมตีมาจากด้านข้างไม่ห้อยนักทัวในเพราะเป็นแบบนั้นทุกคนก็เดินหน้าเข้าหาก็อบลินที่อยู่ด้านหน้าสามตัวและบาโต้ก็ได้ทำการยั่วยุก็อบลินทั้งสามตัวให้เข้ามาโจมตีหลังจากทำการยั่วยุแล้วคอพีทั้งสามตัวก็เข้ามาโจมตีอย่างรวดเร็วและในตอนนั้นนาเดียก็ได้ออกไปใช้ skill ตัดเฉือนจัดการก็อบลินไปได้หนึ่งตัว ส่วนโด่งก็ได้ใช้ skill แทนจุดอ่อนแทงไปที่ท้ายทอยของกบินอีกตัวทำให้ตอนนี้ก็อบลินที่อยู่ด้านหน้าเหลือเพียงตัวเดียวนั่นจึงทำให้ก็อบลินที่อยู่บนต้นไม้สองตัวเห็นท่าไม่ดีแล้วกำลังจะหนีตอนนั้นเองลุงโบก็ได้ใช้ skill เวทหอกน้ำยิงไปที่กระบินที่อยู่ด้านซ้ายส่วนลีอาก็ได้ใช้ skill ใบมีดลมยิงไปใส่กอบลินที่อยู่ด้านขวาส่วนกบินตัวที่อยู่ด้านหน้าที่หันหลังกำลังจะวิ่งหนีก็โดนบาโต้ใช้หอกแทงจากด้านหลังทะลุข้างหน้าตายไปเป็นตัวสุดท้ายหลังจากที่ฆ่าก็อบลินทั้งห้าตัวไปแล้วก็ได้ทำการผ่าเอาคริสตัลลม หานาที่อยู่หัวใจก็อบลินออกมาแล้วทำการเดินหน้าต่อไปและในที่สุดก็ได้เจอเข้ากับหมูป่าหลังเหล็กก่อนที่จะถึงทางเข้าเมืองซึ่งเหมือนจะเป็นการโชคดีมากๆเพราะหมูป่าหลังเหล็กตัวนั้นกำลังได้รับบาดเจ็บที่ขาทำให้มันวิ่งเร็วไม่ได้เพราะทุกคนเห็นอย่างนั้นก็ช่วยกันเข้าโจมตีและจัดการลงได้ในที่สุดแต่สภาพหนังมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันมีแผลที่ได้รับบาดเจ็บมาจากที่อื่นก่อนแต่นั่นก็ไม่นับว่าเป็นอะไรมากเพราะยังไงก็ต้องเอาไปส่งเป็นภารกิจอยู่แล้วหลังจากจัดการหมูป่าหลังเหล็กได้แล้วน้าหมีก็ได้เอารถเข็น นอออกมาจากคลังมิติเพื่อที่จะใส่หมูป่าหลังเหล็กกับเข้าเมืองผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบนั้นก็มี skill มิติอยู่แล้วนี่ทำไมไม่เอาไปส่งเลยนั่นก็เพราะว่ามันแปลกเกินไปไงล่ะไม่น่าจะมี healer ที่ไหนมี skill มิติที่ใหญ่พอจะใส่หมูป่าหลังเหล็กทั้งตัวได้นั่นก็เลยทำให้คนในปาร์ตี้ตกลงกันว่าจะใช้วิธีนี้ในการขนหมูป่าหลังเหล็กเข้าเมืองตัดมาหลังจากที่ทุกคนได้เดินทางกลับมาเมืองก่อนที่จะมืดที่ประตูทางทิศใต้ฐานยามที่เห็นทุกคนกำลังกลับมาก็ได้รีบตะโกนบอกว่าเร็วเข้าพวกจะปิดประตูแล้วนะหลังจากได้ยินอย่างนน นั้นทุกคนก็รีบเข็นรถเข็นที่มีหมูป่าหลังเหล็กอยู่เข้าไปในเมืองและได้ทำการตรวจเช็คตัวตนตามปกติและมุ่งหน้าไปยังที่กิละและผจญภัยเพื่อส่งภารกิจหลังจากเดินทางมาถึงคิวคณะผจญภัยแล้วก็ได้ทำการไปสสังคำขอเสร็จสิ้นภารกิจพร้อมทั้งส่งมอบหมูป่าหลังเหล็กตามคำขอหลังจากนั้นก็ได้ค่าตอบแทนจำนวนสิบสองเหรียญยอทองสำหรับหมูป่าหลังเหล็กหนึ่งตัวแล้วทุกคนก็ได้เดินทางกลับไปยังแฟมิลี่อีกาทองคำและกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันก็ได้ดำเนินการไปแบบนี้ไปอีกหลายวันตัดกลับ มายังฝั่งโลกทั้งเจ็ดคนที่ได้เดินทางกลับมานั้นทั้งห้าคนก็ได้กลับไปยังสถานทูตของประเทศตัวเองเห็นจะมีแค่สองคนที่เป็นนักศึกษาที่มาไวๆที่สำนักงานทหารรักษาการมาเพื่อร้องเรียนในกรณีที่น้าหมีและคนอื่นๆไม่ทำการช่วยเหลือใดๆและปล่อยให้พวกเขาสองคนนั้นติดคุกอยู่สองวันแล้วพอเรื่องนั้นทางผู้บัญชาการก็ได้ออกมาบอกว่านั่นไม่ใช่เพราะว่าตัวคุณบอกมาเองหรอว่าคนนั้นเก่งกว่าพวกเขาเลยไม่จำเป็นต้องรอพวกเขาและไม่ต้องพึ่งพาพวกเขาไม่ใช่ว่าก่อนเข้าไปพูดไว้อย่างนั้นหรือพอวีรบุรุษพอท่านผู้บัญชาการพูดจบ รักษาทั้งสองคนก็น่าถอดสีแล้วทำอะไรไม่ถูกและหลังจากนั้นก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรต่อและทำการกลับบ้านของตัวเองโดยไม่แม้จะพูดสิ่งที่ตัวเองได้ทำหรือแอบอ้างชื่อของคนอื่นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นสบายขึ้น และอาศัยชื่อเสียงของคนอื่นเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องค่าที่พักและค่ากินแต่ท่านว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่พวกเขาวางแผนไว้เรื่องมันเลยก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ช่างน่าสงสารจริงๆห้าห้าหลังจากนักศึกษาสองคนนั้นได้จากไปผู้บัญชาการก็ได้สั่งว่าถ้าสองคนนี้กลับมาอีกอย่าให้เขาได้เข้าไปในเลนัว เพราะนอกจากจะไม่สร้างประโยชน์แล้วอาจจะนำปัญหาให้เราด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีใครเข้าไปจะต้องได้รับอนุญาตก่อนสั่งการลงไปให้ทำประตูปิดอย่างแน่นหนาถ้าไม่ได้มีคำสั่งจากผมสั่งการลงไปห้ามเปิดให้ใครเข้าไปเด็ดขาดทหารที่ได้รับคำสั่งได้ตอบกลับรับทราบครับจากนั้นก็ได้นำความสั่งนั้นไปปฏิบัติตัดมายังสถานทูตประเทศซีเมื่อธุรกิจที่แฝงตัวเข้าไปโดนส่งตัวกลับมาทูตของประเทศซีที่เห็นได้ดังนั้นก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นและนักธุรกิจก็ได้อธิบายให้ฟังว่าเขาไม่สามารถเข้าเมืองได้เพราะไม่มีค่าใช้จ่าย เข้าเมืองจะแทนที่เขาจะได้รับคำปรึกษาจากทูตของประเทศซีแต่กลายเป็นว่าโทษของประเทศซีได้สั่งให้ลูกน้องเชื่อเขาทิ้งในวันนั้นเลยแต่ตรงกันข้ามกับสถานทูตประเทศเอเขาได้รับฟังข้อคิดเห็นจากทั้งสี่คนที่กลับมาแล้วจากนั้นแล้วมีคำสั่งให้เตรียมสินค้าและสิ่งงอของต่างๆเพื่อที่จะกลับไปใหม่และรอบนี้เขาจะให้อีกสองคนที่ยังไม่ได้ไปรอบที่แล้วไปด้วยเพื่อจะได้เก็บข้อมูลได้ทั่วถึงสรุปก็คือรอบนี้เขาจะส่งทั้งหกคนที่ได้รับการโอนสัญชาติมาเป็นพลเมืองประเทศเอเขาไปทั้งหมดเพื่อที่จะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุด จึงใช้จำนวนเข้าว่าพูดมาแล้วก็สงสารคนที่ไปอยู่ประเทศซีตายเพราะความโลภของตัวเองทั้งนั้นน่าสงสารจริงๆพอสองวันให้หลังหลังจากที่ประเทศเอได้เตรียมคนและของเสร็จแล้วเมื่อเขาได้ไปถึงจุดที่จะต้องเข้าไปแต่ก็ไม่สามารถไปได้เพราะว่าไม่ได้แจ้งล่วงหน้ากับทางประเทศไทยและผู้รับผิดชอบเขาได้ทำการโดยพลการโดยพาทั้งหกคนนั้นมาเพื่อว่าที่จะเข้าไปข้างในเลยแต่ถามว่าประตูทางเข้าจากที่เคยเปิดอาจสามารถเข้าออกได้ตามสบายตอนนี้ได้มีโดมครอบไว้และมีวิญญาณหนาแน่นตรวจเช็คการเข้าออกอย่างแน่นหนาจึงทำให้โทษแล พระเจ้าหน้าที่ของประเทศเอเกิดความสงบมณฑลสายจึงได้ไปติดต่อที่ฐานบัญชาการเฝ้าระวังก็ได้คำตอบว่าถ้าใครต้องการที่จะเข้าไปต้องมาขออนุญาตล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน เพื่อ ให้ทำบัตรผ่านให้คนคนนั้นเข้าไปได้แล้วเพราะแบบนั้นโทษของประเทศ เอ จึงได้ทำเรื่องขอเข้าโดยมีเนื้อหาว่าจะส่งคนทั้งหมดหกคนเข้าไปพร้อมเสบียงและอุปกรณ์บางอย่างซึ่งนั่นทางการไทยก็ไม่ได้ขัดขืนหรือบ่ายเบี่ยงที่จะให้เข้าไปจึงทำเรื่องไปตามระเบียบและเช้าวันต่อมาทั้งหกคนนั้นก็ได้เข้าไปในเรนัวหลังจากนั้นสองชั่วโมงต่อมาทั้งหกคนนั้นก็ได้ไปถึงหน้าประตูเมืองและได้ทำการมอบสิ่งของบางอย่างเพื่อเป็นค่าผ่านประตูเมืองและได้รับคำแนะนำจากยามหน้าประตูเมืองให้ไปที่หอคอยเพื่อลงทะเบียนรับบัตรเข้าเม อึงถาวรและจะได้ไปลงทะเบียนที่หอคอยเพื่อจะรับอาชีพและลงทะเบียนหา family เพื่อสังกัดก่อนที่จะเป็นนักสำรวจและนักผจญภัยและในเย็นวันนั้นทั้งหกคนก็ได้ family ที่ต้องการเพื่อเข้าร่วมโดยตั้งหกคนนั้นได้อาชีพที่แตกต่างกันโดยมีสองคนที่เป็นอาชีพนักรบจึงได้เข้าร่วมกับ family อัศวินศักดิ์สิทธิ์ส่วนอีกสามคนได้รับอาชีพช่างตีเหล็กซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากที่จะมีช่างตีเหล็กมาพร้อมกันถึงสามคนเพราะฉะนั้นทั้งสามคนจึงได้เข้าร่วมกับ family ค้อนเหล็กส่วนคนสุดท้ายนั้นได้อาชีพนักธนูซึ่งเป๊ะ นออาชีพโจมตีระยะไกลจึงได้เข้าร่วมกับ family สายลมแห่งแฟร่แต่หลังที่ทุกคนเข้าร่วมนั้นสถานการณ์ก็ไม่ได้ต่างจากจจ่าศักดิ์ที่เคยเข้า family เลยนั่นก็คือนายนั่งในตำแหน่งตัวสำรองและทำงานจิปาถะและงานแบกหามและสุดท้ายก็ไม่ได้มีใครได้ทำสัญญากับเทพประจำ family เลยถึงแม้จะมีอาชีพที่ดีกว่าน้าหมีแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้คงดำได้แค่ต้องภาวนากับท่านเทพผู้สร้างพียงเท่านั้นแล้วละหลังจาก family อีกาทองคำได้ทำภารกิจออกล่าร่วมกันมาหลายวันในที่สุดจะสักโด่งและลุงโบก็สามารถมีเลเวลถึงเลเวลสิบได้ในทอ นี่สุดซึ่งในตอนนี้นาเดียมีเลเวลที่สิบหกเคนมีเลเวลสิบห้าบาโต้มีเลเวลสิบห้าลีอามีเลเวลสิบสี่เลเลมีเลเวลสิบสี่และหน้าหมีมีเลเวลสิบสามซึ่งถือว่าล่าแค่หมูป่าที่เลเวลสิบทำให้เลเวลไม่ค่อยขึ้นกันทุกคนใน family จึงได้ปรึกษากันว่าสงสัยเราต้องขยับไปล่าหมีเกาะแทนเพราะมีเกาะมีเลเวลที่สิบเจ็ดเพื่อที่จะให้เลเวลของทุกคนขึ้นได้เร็วกว่านี้นั่นจึงเป็นมติเอกฉันท์ว่าต่อไปต้องไปล่าหมีเกาะแทนที่จะล่าหมูป่าหลังเหล็กหลังจากน้ามีเลเวลถึงสิบก็ได้รับ skill ใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่ง skill นั่นก็คือ skill คำอวยพรซึ่งความสามารถ skill ก็ คือการเพิ่มพลังต้องการและพลังโจมตีให้กับคนในปาร์ตี้ที่อยู่ในระยะไม่เกิน ยี่สิบ เมตรตอนที่ใช้ skill ทุกคนที่ได้รับบัตรจะเพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ นาทีเพราะทุกคนใน family ได้ยินคุณสมบัติและระยะเวลาถึงกับอ้าปากค้างเพราะ skill คำอวยพรของนักบวชคนอื่นจะเพิ่มขึ้นให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นเวลาห้านาทีเท่านั้นแล้วเพราะเห็นนั้นลีอาก็เลยได้แซวน้าหมีว่าสัตว์ประหลาดได้ skill ใหม่อีกแล้วเพราะทุกคนได้ยินก็ต่างหัวเราะกันฮ่าฮ่าทำให้บรรยากาศครึกครื้นและไม่อึดอัดในขณะออกล่าหมีเกาะกันในขณะที่ น้าหมีและผองเพื่อนกำลังมีความสุขอยู่นั้นสามคนที่ได้อาชีพช่างตีเหล็กที่อยู่ family ค้อนเหล็กก็ได้ตัดใจกลับไปยังโลกและได้ล้มเลิกที่จะกลับมายังเรนัวเพราะอยู่มาได้ตั้งเดือนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทำพันธสัญญา กับ เทพเจ้าปรำ family จึงคิดว่าไม่รู้จะมาจนปักที่นี้ทำไมงานก็หนักเงินก็ไม่ได้และได้เดินทางกลับแล้วไปรายงานให้สถานทูตเกี่ยวกับเรื่องที่เจอมาทั้งหมดหลังจากนั้นสถานทูตประเทศเอก็ไม่ได้ใส่ใจทั้งสามคนอีก